ครับสวัสดีครับ พบกับ ไขไม้งามอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาดูการขุด ลอก อคิดว่าเป็นโคกหนองนาครับ มีโคกมีหนองมีนา รูปแบบสวยมากครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าโคกหนองนามีสะดือน้ำมีเขาเรียกว่าเบ้าขนมครก ทำสะดือน้ำครับ นี่ มีน้ำเข้าน้ำออก ที่ระบายน้ำเป็น โคกหนองนาครับนี่สะดือน้ำครับเป็น เบ้าขนมครก นี่ครับ ผมจะเดินรอบบริเวณ ที่เขาขุด เป็นรูปแบบ รอบด้านข้างจะเป็น เหมือนเหมืองครับ ทำเหมือนคลองน้ำ ตัวนี้ถ้ามีน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยง อะไรก็ได้หลายอย่างนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง หอยปูปลาอะไรก็ได้ นี่ตรงนี้เป็น เหมือนจะเป็นฝาย ระหว่าง ที่กั้น ตรงระหว่างกลางจะเป็นรูป เหมือนเลขแปดครับ รูปสระเหมือนเลขแปด ตัวนี้เป็นคลองอ้อมระหว่าง น่าจะเป็น หนองนะครับ เรียกโคกหนองนา อันนี้ทำมาหลายที่แล้วครับ ถือว่า ทำอยู่ที่บ้านฉันเพนบ้าน หนานทราย ใหม่หนานทรายเก่า มาก็จะไม่มีเบ้าขนมครกเป็นสะดือน้ำอยู่ตรงนี้อีก มีตลอดครับ นี่ ถ้าผมก็จะเรียกเป็นเหมืองแล้วครับ เป็นคูน้ำเล็กๆกว้างประมาณสัก ขอบ ประมาณสักสี่ห้าเมตรสี่เมตร น่าจะได้สี่เมตรห้าเมตร แต่ด้าน ด้านล่างน่าจะประมาณหนึ่งเมตรครับ หนึ่งเมตรบ้างแปดสิบ อันนี้ ด้านบนก็จะเป็นโคกเป็น ถนนเดินได้ รอบ นี่ครับมีคนเดินอยู่บนด้านบนครับ เรียกโคกหนองนา เดี๋ยวจะไปดูสระที่เป็นรูปแบบเลขแปดนะครับ ทำได้สวยมากครับ พื้นที่น่าจะประมาณสิบไร่ครับตัวนี้ ตัวนี้จะ เป็นสะดือน้ำแต่เป็นรูป เหมือนรูปหัวใจครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ มีเบ้าขนมครกอยู่ครับ <laughs> สะดือน้ำ <laughs> ตรงนี้เป็นรูปเหมือนคล้ายๆหัวใจ เดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนครับ ขึ้นมาบนขอบ ทาง เดินบนฝั่งของ หนองครับ นี่เป็นรูปสระครับเดี๋ยวให้ดู ลึกมากครับ ลึกสามเมตรแล้วก็มีสะดือน้ำอยู่ด้านล่าง สวมด้วยท่อซีเมนต์ครับเป็นเบ้าขนมครก เดี๋ยวลงไปชั้นล่างครับ นี่ครับ โอ้สวยงามมากครับครับ แมคโครสองตัวครับ อันนี้ทำอยู่ที่บ้านหนองตะลุมปุกครับ ของช่างยุทธ เป็นโคกเป็นหนองเป็นนา เรียกโคกหนองนาครับ อันนี้เป็นรูป ตัวเลขแปดครับ มีแมคโครสองตัวครับ กำลังทำงานอยู่ คิดว่าอีกหลายวัน ถึงจะเสร็จครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายแล้วก็ บรรยายให้ รู้นะครับว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับ ตอนนี้กำลังทำเป็น น่าจะเป็นสระครับ เป็นรูปแบบ เลขแปดครับตัวนี้สระ สวยมากครับ นี่สวยมาก อยู่ดินแค่มุมเดียวครับก็จะเสร็จเป็นรูปแบบเลขแปด ให้ดูสวยครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับ มาดูมุมสูงครับ นี่ครับดูมุมด้านบนครับ จะเห็นเป็นเลขแปดครับ ไมโครทำงานอยู่สองตัวครับ เป็นถนนรอบข้าง ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลืออยู่ตรงระหว่างสระ ที่โกยเป็นรูปแบบเลขแปด ยังไม่ได้ปรับถนน เดี๋ยววันไหนเสร็จผมจะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ชมอีกครับ สำหรับวันนี้ก็ คงให้ชมแค่นี้ครับ สวัสดีครับ